สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเดอะริทึมครับ แล้วก็อย่ามาเล่นตัวใหม่ครับ เสีย
We are defeated.
นี่
We will still make it big.
โอ้โห ชาวอเมริกันชัวร์ แบบสไตล์แบบแท็บทวิสสกอตอะไรเงี้ย แรปโยอ่ะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปุ๊บปุ๊บป๊บอ่ะ แล้วก็อยู่กับ อยู่กับไรเฟิลนะครับ
สวัสดีครับ ต้องหวัดดีไหม
สวัสดีสวัสดี อุ้ย เพื่อนเราน่าจะแบกนะตาเนี่ย
ก็เห็นก็เป็นแบบนี้หลายรอบแล้วไม่เห็นแบกสักรอบเลย
เอ้ยหลายรอบอะไรเพิ่งเล่น
หมายถึงวันก่อนๆอะ
อ๋อ อันนี้ซีซั่น10แล้วนะครับทุกคน อย่าลืมอัปเดตเกมแล้วก็มาเล่นกันนะครับ เพื่อนมึงคนโดดนะ อันนี้จริงจังใช่ไหมเนี่ย
จริงจังดิ เมื่อกี้ก็น่าจะรู้ว่าจริงจังขนาดไหน
โอเคครับ ครั้งแรกของเซียจะเป็นยังไง แล้วก็มาดูกัน
ครั้งแรกนะครับดูได้จากการคิวแล้วก็ได้เลย
เฮ้ย ไม่มี
ก็ใช่ไงก็ดูไงว่ามันไม่มีก็แสดงว่ายังเพิ่งเริ่มเล่นตาแรกไง
ใช่ มีคน
ปืนใหม่เหรอ ขอวิงแมน
ได้
First blood.
นึกว่าปืนใหม่ อุตส่าห์ดีใจรอ ลองโบออกมาทำไม
ไปเลยโมซัมบิก
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนคนนั้นเมื่อกี้มันเด็กคนนั้นพูดอะไรสักอย่าง
เฟิร์น ขอบใจ
เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนเราพูดอะไรบางอย่างเลยอะมึงได้ยินปะ
ไม่ได้เปิดอะ เฮ้ย
Drawing back the veil.
เจ็บนะ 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 เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ หมายถึงกูเนี่ยเจ็บอยู่นะ
Need to compose myself.
ขอยาหน่อยเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
Shields are recharging.
เอา
Pardon me. Using a Phoenix kit.
ขึ้นมาอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยยาอยู่ที่เพื่อนอะ
โอเคมันกูจะรู้ตำแหน่งมาแล้ว
ปั๊มฟินิกแม่งเลย แป๊บนึงปั๊มฟินิกอยู่
รู้สึกว่าตอนนี้กูเป็นคนที่ต้องการยาเหมือนกันว่ะ
Emptying my heart. Unveil.
ซ้ายเรามีนะซ้ายเรามีนะเนี่ย
We must go here.
เขาบอกปะปะปะ
New kill leader.
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนั้นเจ็บ
This direction calls to me.
เจ๊
Let us go. Unveil yourself.
กูอยากอยู่ต่อนะแต่กูต้องการหายา อุ้ยมา อุ้ยโลถึงเลือด
Taking fire.
หมายถึงเลือดกูเนี่ย
เอาวะเรามีตัวสแกน2ตัวเลยวะ
30 seconds until that ring closes.
จะแตกนะเว้ยไอ้หนู อยู่ไหนเนี่ย
เอา
บอก fucking โลอ่ะ
Drawing back the veil.
สวย
มึงก็โง่ไปตายเร็วอ่ะไอ้ควย
เอ้ยควาย
เนี่ยกูรู้ว่าที่ชุบอยู่ตรงนี้กูก็ชุบแม่งเลย
เออแล้วกูเก็บของแม่งเลย
Rain is moving.
มีปืนใหม่ไหม
ไม่มี
โอ้ยมีปืนใหม่ ได้เวลาขโมย หนีดีกว่า
Unveil yourself.
ก็บอกไหนไหนอะไรสักอย่างอะ สงสัยกูขโมยปืนเข้ามาแล้วเขาจะไม่พอใจ
Offering my heart.
บอกนายนายนายดีดีดี มันเรียกมึงหรือเปล่านายนายนาย
เออว่ะ อันนี้ shotgun ammo กูไม่ใช้ กูจะไปมีให้มึงไหม
เอ้ยอันนี้สโคปใหม่หรือเปล่าวะ เฟิร์สลองดิ
ไม่ scope ไหน
มาลองมาลอง
มี scope ใหม่ด้วยเหรอ มันมี scope ใหม่ด้วยเหรอ ใหม่อะไรวะ
ลองซูมดูดิ
ไอ้ยังไม่เห็นใหม่อะไรเลย
เอ้ยมันเป็นเฉพาะกูคนเดียวเฮ้ยเสียมันเฉพาะเสียเว้ย เอาโคมาเอาโคขึ้นมาเฮ้ยไอ้หนุ่ม
ก็โยนไปไม่ใช่เหรอ
ขอโทษ ของห่วง เฮ้ยทำไมกระตุกกระตุกวะ แปลกๆ
เกมอัปเดตก็มีแบบนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนี่ย
จริงด้วย ปะ
ไปทิ้งเพื่อนไว้ดีกว่า
จริง
มันพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย
Look beyond the veil.
เพื่อนเป็นคนหลงสลิงมา เฮียใครยิงล่วง
ใครก็กูเนี่ย ไอ้เหี้ยกูขอโทษผมเมื่อกี้กูเผลอยิงมึงกูยอมรับ
มีเซลล์เล็กไหม
มี
อันหนึ่ง สองอันก็ได้
ไม่ทันละกูปั๊มของดีก่อน
Shields are recharging.
ไปบวกเพื่อน ต้องบวก อย่ายอมแพ้
กูได้ปืนใหม่แล้วด้วย พร้อม เลย
Lifting the veil.
ฮะ พูดอะไรวะ
โอ้โห
Opening my heart, my friend. Frag out.
เพื่อนตัวนี้ก่อนเพื่อนเพื่อนข้างๆเราก่อนเพื่อน ก็แตก
Taking fire. Reloading.
เนาะตายตายหมดตี้หมดตี้
This squad has left this stage with grace.
ปืนใหม่แม่งหัวโคน เอาจริงๆไหม อย่า หา
เล่น
อย่าหาใช้เลย
Taking a bit to heal.
แม้แต่จะเล่นก็ไม่ต้อง แม้แต่ใช้ก็ไม่ให้ เฮ้ย เฮ้ย
Unveil.
ตีไง
แปลกๆนะมันกูเห็นนี่ของฝ่ายตรงข้าม
เห็นปะเพื่อนเห็นปะ เห็นเสียปะเห็นเสียปะเอาเสียเอาเสียเสียเพื่อนเพื่อนชาร์จเพื่อนชาร์จเสียแล้ว
ขอ ฮิวก่อน
ตายตายรัดเพื่อนสวย
หน้ากู
The whole squad has embraced.
มีคน
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน ไอ้เหี้ยประตูแตก
Unveil yourself. Reloading.
Opening fire on the enemy. I am taking fire, friends.
I'm recharging my shields.
แล้วทุกคนทิ้งกูเหรอ
Recharging shields.
สามตัวนะเพื่อน
คนหนึ่งตีกันในละสามตัวแหละไอ้ฟุก
I'm recharging my shields.
ตั้งหลักไหมไปถอยไปตั้งหลักไหม
แต่กูรู้สึกว่าเพื่อนมันจะบอกว่าไม่ว่ะ เฮ้ย
ทำไมแล้วก็ จัดสิครับ
Drawing.
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ข้างบนโลหนึ่ง
พี่จัดให้น้อง
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไม่โล มีแค่สองตัว
Taking fire.
โอ้โหจะตายอยู่แล้ว
เพื่อนแม่งจีจีใส่มึงอะ
<laughs> มึงไอ้สัตว์ มึงไอ้เหี้ย
มีปืนใหม่ไหม
โหยเฟิร์นไม่ยิงเลยอะดูดิเฟิร์นไม่ยิงเลยอะ
ก็มึงดูปืนใหม่ดิ
<laughs>
ฮะเห็นปืนใหม่อะ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คลิปนี้น่าจะได้ลงแหละครับ เพราะว่า
ลง
ลงไปเถอะ
ถึงจะแพ้มันก็จะลงยังมันไม่ลงตาที่กูยิงเยอะๆหน่อยวะ
ใช่ครับ